เชิญทุกท่านพบกับกรรมการผู้ก่อตั้งบริษัทยูนิพัฒน์กรุ๊ปทั้งสองท่านประธานณัฐวิทย์ เทระกิจสิงห์และรองศาสตราจารย์ดร
Well, I crossed my soul, better than you know. Words got out, I'm a little low. May's no good, May's no home.
เพราะมีอดีตนะคะเรา จึงมีประสบการณ์
June's no good, June's my home.
เพราะมีวันวานเราถึงเติบโตนะคะ เพราะเราไม่เคยรู้เราจึงฉลาด เพราะเราเคยผิดพลาดนะคะเราเคยผิดพลาดเราจึงแข็งแกร่งค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ อืมนะคะนั้นต้องขอบคุณนะคะท่านประธานณัฐวิทย์นะที่เดินมาส่งแล้วก็ลงไปนั่งแล้วนะคะตบมือให้กับท่านประธานณัฐวิทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นกับทุกๆท่านเลยและพร้อมกับตื่นเต้นกับสินค้าใหม่ของเราด้วยนะคะในวันนี้นะคะช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะช่วงเวลาแห่งความสุขของการได้ดื่มด่ำกับเมล็ดกาแฟชั้นเลิศ นะคะนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นและอเมริกาฝรั่งเศสนะคะ คัดสรรเมล็ดกาแฟมาอย่างดี พร้อมสกัดเย็นด้วยใช้ความเย็นสกัดเพื่อไม่ให้รสชาติของกาแฟนะคะที่มันหายไป นุ่มแต่จะใช้ปริมาณกาแฟที่มันมากกว่าเดิมหลายร้อยเท่าเลยทีเดียวนะคะแต่กาแฟเราจะอร่อยมากนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะพร้อมไม่พร้อมที่จะดื่มกาแฟกันแล้วคะ รู้เรื่องกาแฟกันหรือยังคะ อ่าถ้าอยากรู้แล้วก็มาเลยนะคะกาแฟตัวที่หนึ่งชื่อว่าจอย กาแฟกระดูกเอ็นข้อ รู้หรือไม่ว่าร่างกายขาดแคลเซียมอันตรายกว่าที่คิด ขาดปุ๊บบางคนนะแค่ล้มเบาเบาๆนะ กระดูกแตกนั่นหมายความว่ากระดูกคุณบางแล้วก็พรุนเนื่องจากการจากว่าอายุที่มากขึ้น หรือคุณแม่นะคะที่เกิดการตั้งครรภ์แล้วลูกก็จะดึงแคลเซียมไปสร้างเป็นตัวอ่อน ผู้หญิงนะคะจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชาย และแถมยังทานกาแฟซึ่งในอดีตนะคะกาแฟเราก็รู้ว่ามีคาเฟอีน มันทำร้ายสุขภาพแต่วันนี้นะคะกาแฟเรานะคะได้เปลี่ยนโฉมให้เป็นกาแฟสุขภาพพร้อมรสชาติที่ดีเยี่ยมค่ะตบมือกับยูมิจอยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีตัวหลักของเขาคือ ยู ซี ทู ยู ซี ทู นี้นะคะ ต้องใส่ ยู ซี ทู เหตุผลเพราะเราอยากให้เจทานได้นะ ยู ซี ทู เป็นแคลเซียมนะหรือเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดณปัจจุบัน จดลิขสิทธิ์นะคะที่อเมริกา ยู ซี ทู นี้นะเป็นคอลลาเจนที่ เป็นคอลลาเจนเสมือนคอลลาเจนของร่างกายมนุษย์ทันทีที่คุณดื่มไป จะดูดซึมไปถึงกระดูกเอ็นข้ออาการปวดข้อเข่าจะรู้สึกขึ้นได้ว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะนี่คืองานวิจัยของเขานะตบมือให้ตัวที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ รสชาติจะเป็นคาปูชิโน่หอมนุ่มลิ้นมากอร่อยมากนะคะ อ่านะคะพนักงานเตรียมนะเตรียมน้ำร้อน แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนเลือกว่าเราจะทานตัวไหน มีสิทธิ์เลือกนะคะวันนี้ เพราะว่าเราให้ทานฟรีอยากทานกระดูกก็เดี๋ยวยกมือนะคะทีนี้มาดูค่ะอ้าวตัวนี้ภูมิใจนำเสนอชื่อว่า Artist กาแฟบำรุงสมอง ประธานจะชอบตัวนี้มากเพราะประธานเป็นคนใช้สมองเยอะ ถ้ามีอาการมึนงงง่วงหาวนอน นะคะรู้สึกสมองไม่เฟรชชี่ฉีกกาบ้า ทานหนึ่งซองคุณจะรู้สึกเลยว่าโลกมันสว่างเห็นอะไรชัดรู้สึก fresh ขึ้นมา กาบ้านะคะคือแกรมมาซึ่งอยู่ในจมูกข้าวนะคะแล้วมี บี สิบสอง มีทอรีน บี สิบสอง หรือทอรีนนี้นะนิยมจะใส่ลงในนี่เป็นวิตามินนะคะเป็นวิตามินนะคะเป็นวิตามินไม่ใช่สารเคมีใดๆนะคะ จะนิยมใส่ในเครื่องดื่มชูกำลังอย่างเช่นอะไรคะ กระทิงแดงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบางแบรนด์ก็อาจจะใส่เป็นยาไปแต่เรานะคะไม่ใส่ยา เราใส่สารที่ให้ความ fresh มันเราดื่มกระทิงแดงอ่ะ โอเคไหม กินซองเดียวขับรถถึงเชียงใหม่เลย อ่าสบายโล่งนะคะฉะนั้นไม่ใช่กระทิงแดงนะคะแต่มันอันรู้สึก fresh นะคะอยากให้ทุกคนลองดูวันนี้จะชิมตัวไหนประธานให้ทุกคนเลือกคนละหนึ่งซองนะคะ นี่แหละนะปรุงพิเศษแล้วก็อุ้ยตัวนี้นะคะชื่อว่าแม็กแม็กนี่แปลว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษแม็กภาษาไทยแปลว่า ใหญ่เต็ม แม็กซีม กาแฟสมรรถนะของผู้ชาย ทานแล้วเป็นอะไรได้อย่างเงี้ย มันไม่ได้ทานแล้วใหญ่นะ <laughs> แต่ว่ามันก็ช่วยกับคนมีบุตรยากเสริมสมรรถนะ ส่วนผสมที่อยู่ในนี้ประธานก็ตั้งใจทำมากนะตัวนี้ จริงๆไม่อยากไลฟ์สดเลยนะ อืมแต่ไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหม ก็คงจะต้องพูดแหละเพราะว่าเราต้องขายวันนี้นะ เออนะคะก็มีซิงค์นาโน นะคะแล้วก็มี แอล-อาร์จินินนะคะโมเลกุลมหัศจรรย์ช่วยหลอดเลือดถั่งเช่าทิเบต ปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกนะคะช่วยเพิ่มพละกำลังนะคะแล้วก็จะมีตัวม้ากระทืบโรงรู้จักไหมคะ ทีนี้แหละจะได้โดนกระทืบกันบ้างแล้ว <laughs> นะคะ แล้วรู้ไหมคะว่า แอล-อาร์จินีน นะคะใช้ร่วมกับสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า L-citrulline L-citrulline สองตัวนี้นะคะเป็นงานวิจัยอยากจะภูมิใจนำเสนอตัวนี้นะคะเป็นงานวิจัยทานแล้วเนี่ยเราจะมีพลังออกกำลังกายได้นานขึ้นตามกิจกรรมที่คุณมุ่งเน้นได้นานขึ้น โอเคไหมอันก็ผ่านเลยตัวนี้ตบมือด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวคุณทานเลยไอ้ผู้ชายนะวันนี้ประธานขอเลยให้ผู้ชายทานตัวแม็กซีมยกหน่อยดีคะใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้ชายเตรียมเลยกี่ซองนะคะคุณจะรู้สึกถึงคำว่าวูบประธานนัทบอกว่าประเด็นแล้วประธานนัททานไปประธานนัทประธานนัทเป็นคนเทส มันขึ้นว่ะ ขึ้นยังไงอ่ะพนักงานในไลน์ผลิตตกใจฮะประธานอย่าพูดอย่างนี้ดิ ประธานนัทไปไหนแล้วไอ้ประธานนัทไปยืนยันมันขึ้นน่ะเออมันขึ้นยังไงทุกคนได้รู้เองว่ามันขึ้นยังไง นะเตรียมไว้เตรียมไว้อยากทานกันหรือเปล่าคะ ถ้าใครอายุเยอะก็คงสองซองไหมเนี่ย โอ้ยดูแล้วเนี่ยหันทางนี้น่าจะสองซองมั้งเนี่ย <laughs> ก็อยากกินสะพัดยังต้องสองซองเลยนะคะ อ่าทีนี้ตัวต่อไปชื่อว่ามาโรนา เป็นวิตามินกันแดดรู้จักไหมคะวิตามินกันแดด ปกติเรากันแดดเราต้องใช้ครีมกันแดดใช่ไหมคะ ตอนนี้เราทานก็กันแดดได้ ทานกันแดดได้ถ้าไม่เชื่อ ลองไปเล่นน้ำทะเลเลย ลงไปเลยสองคนใส่เสื้อกล้ามนะเสื้อกล้ามพอทั้งสองคนเลย คนหนึ่งทานมาโดน่าคนหนึ่งไม่ทาน เล่นกลางแดดเปรี้ยงเลยนะเอาสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วกัน กลับขึ้นมาบนฝั่งถอดเสื้อดู คนที่ทานมาโดน่านะนะคะผิวสม่ำเสมอไม่มีด่างดำคนที่ไม่ทาน ถอดเสื้อปุ๊บจะเป็นสองสีนึกออกไหมคะ เพราะว่ามันไม่กันแดดไง สุดยอดไหม ตบมือด้วยค่ะนะคะไม่ใช่แค่กันแดดนะคะผิวขาวกระจ่างใส ลดเลือนกระฝ้าลดริ้วรอยเสริมคอลลาเจนแถมกันแดดค่ะอยากภูมิใจนำเสนอมาโรน่าใครอยากทานมาโรน่ามั่งยกมือขึ้น โอ้โหอยากทานทุกตัวเลยโอเคนะคะอ๋อมันครบแล้วเหรอคะประธานพูดครบหมดแล้วเหรอคะ ห้าตัวแล้วใช่ไหม ขาดตัวไหน ฮะ ใช่ขาดกิลลี่นะคะพนักงานหายไปไหนกิลลี่เนี่ยลดน้ำหนักนะคะเป็นกาแฟ นู่นตรงนู้นแล้วกันนะคะกาแฟ สับเออลดน้ำหนักนะคะก็จะมีตัว white kidney bean นะคะที่สามารถ สลายไขมันที่สะสมเอ็นประธานผอมไหม ใครเคยเห็นประธานไหมก่อนหน้านี้ว่าอ้วน <laughs> พูดได้ว่าอ้วนตอนนี้นะคะลดไปสิบสองโลเห็นไหม แต่หน้าก็เล็กลงด้วยแล้วก็เอวจากเมื่อก่อนสามสิบ สามสิบสองตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดอ่ะ เออ แถมสวยแล้วก็เด็กเด็กไหมคะเด็กขึ้นน่ะเออเห็นไหมเพราะประธานชิมอย่างเนี้ยตลอดเวลาจนฉันสวยทุกรสเขายังชิมนะตัวแม็กซิมอ่ะ มันขึ้นนะอะไรเงี้ย <laughs> ถามประธานนัทนะคะโอเค โอเคโอเคจบแล้วใช่ไหมอ่านะคะดังนั้นทุกคนก็รับกาแฟอันเลิศรสได้เลยค่ะนับบัตรนาวเชิญเลยค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็รวยสวยรวยกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ